มาชมอีกองค์หนึ่งครับ ซึ่งเป็น พิมพ์นิยมเช่นเดียวกัน เป็นพระที่อยู่ในยุคกลางนะครับ องค์นี้เป็นพระอยู่ในยุคกลางไม่ใช่ยุคปลายนะครับ เป็น พระที่ อยู่ในช่วงของการนำ น้ำมันต่างอิ้วเข้ามาเป็นส่วนผสม แล้วก็มีการทดสอบทดลองกัน ทำให้ ลักษณะขององค์พระ ที่เป็นยุค กลางไปปลายมาแล้วนี่ตั้งแต่ช่วงกลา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 งนี่ก็คือไปปลายมา สามสี่ ปีที่ที่จะมาถึงยุคปลายนี้ ก็จะมีส่วนที่ผสมของ น้ำมันตังอิ้วนะครับ แล้วก็ ส่วนที่ผุดขึ้นมาจากองค์พระนี่นะครับก็คือเป็น ลักษณะของคราบแป้งหรือหรือจริงๆผมอาจจะไม่ได้มองคราบแป้งเหมือนกับคนอื่นเป็นลักษณะของเป็นคราบว่านนะครับคราบว่านสด อ่าเป็น เป็นคราบว่านสดที่ ผุดขึ้นมาจาก เนื้อขององค์พระนะครับไม่ใช่ ติดแปะอยู่เหมือนกับที่เขา ทำขึ้นมา เพื่อมาขายนะครับถ้าเขาทำขึ้นมาเพื่อมาขายจะเป็นลักษณะของคราบแป้งติดแปะก็คืออยู่เฉพาะด้านบนด้านหน้าเอาพอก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 ไว้ด้านหน้าอย่างเดียว ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะให้ เพื่อนๆได้เข้าใจกันก็คือ การชมพระสมเด็จหรือการดูพระสมเด็จ เราก็ควรจะต้อง ศึกษากันให้เข้าใจกัน โดยลักษณะที่พิมพ์ของพระสมเด็จนี่เป็นแบบไหนก็คือเรามาดูที่การเอียงองศาของพระสมเด็จนะครับเราก็จะมาเอียงว่าถ้าวัดอย่างนี้ก็จะพับขึ้นมานะครับ อ่าก็จะพอดีนะครับก็จะไปเกยอยู่ข้างบน อ่าพอดีกับ เกศของ องค์พระนะครับ องค์พระองค์นี้เป็น ทรงกระบอกนะครับเป็นทรงกระบอก เราจะสังเกตได้แขน อ่าก็จะกลมนะครับศีรษะก็จะเป็นเหมือนกับผลมะตูม ฐานที่สองนะครับถ้าเรามามองก็คือฐานที่สอง ก็จะเตี้ยกว่าฐานที่สามกับฐานที่หนึ่ง คือสังเกตง่ายๆเลยครับก็คือวิธีดูพระสมเด็จเนี่ยดูอยู่แค่ สามสี่ จุดนี้ก็พอไม่ต้องไปดูเยอะ เนี่ยส่วนเห็นไหมครับตรงหัวไหล่นี่ตรงซุ้มหัวไหล่นี่ก็จะเฉียงขึ้นไปนะครับเราจะเราจะสังเกตว่า อ่า ดูง่ายๆเวลาดูพระนะครับเนี่ยเราก็จะดูว่านี่เห็นไหมก็คืออีกทางด้าน ซ้ายมือของเราหรือขวามือขององค์พระก็จะห่างจาก จากซุ้มนะครับจากฐานซุ้ม ทางนี้ก็จะ ชิดเข้ามากว่านะครับก็จะเห็นได้อย่าง อย่างชัดเจนนะครับถ้าเราเป็นนักสังเกตนัก นักวิเคราะห์นัก มีความละเอียดพูดตามตรงว่าเรามีความละเอียดถ้าเราดูเป็น เราก็จะ ไม่ต้องไปดูหลายๆจุดไม่ต้องไปดูว่าเออ เส้นบังคับขอบเป็นยังไงรอยตัดเป็นยังไงอย่าไปดูเลยครับไอ้รอยตัดนี่ นะครับ คือลักษณะของพระสมเด็จนี่ ก็จะตัดสอบลงมาทางข้างล่างอยู่แล้วนะครับข้างล่างฐานอยู่แล้ว ก็จะเป็น บางองค์ก็อาจจะมาจดกับซุ้มบางองค์ก็อาจจะ เลยซุ้มออกมาหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือส่วนที่ผมเองนี่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจอ่ะองค์นี้เป็นพระบางนะครับลองมาดูซิว่าอ่า อ่าเห็นไหมครับขอบแม้จะบาง นะครับเนี่ยเห็นไหมขอบ องค์นี้อ่า จริงๆอ่ะผมมองว่าเป็นคราบว่านนะครับเป็นคราบว่านสด ที่ออกมาจากองค์พระนะครับ อ่าก็จะผุดขึ้นมาจากองค์พระเลยไม่ใช่ติดแปะ ถ้าที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้ที่เราเห็นโดยทั่วๆไปเห็นไหมครับข้างหน้าจะหนาเตอะเลย นะติดแปะไม่ว่าจะเป็น คือมองแล้วนี่ มันไม่ได้เป็นธรรมชาตินะครับพระที่ถ้าพระเป็นธรรม